จะได้เห็นป้าย
ขอมอบให้ใครมอบ
ต่างก็วันใช่ไหม
โอเคครับ
สอน นี่คอนเทน
นี่พอต้องการก็ได้เกษียณแล้วใช่ไหม
เกษียณแล้ว
ตอนนี้พายับนิดเปียวครับ
ตอนนี้ดูแลลูกเสือ
ได้ดูแลใช่ไหม ที่ผม ไปต่างประเทศมาแล้วใช่ไหม
ยังค่ะแค่
ไปชนะเลิศที่หนึ่งป่ะ
มีการไม่ได้ค่ะ เคยได้ที่หนึ่ง
ถือว่าเก่งมากอันนี้เป็นอาชีพได้ไม่ได้จับโคอย่างเดียว มันมีเรื่องการตลาด เรื่องส่งขายหลายอย่าง
วังหิน
แต่เป็น
เดี๋ยวตรงนี้จบ
แต่ตรงนี้เป็นคนที่จบ
แข่งที่จะไปแข่งนะคะ ที่หนึ่งหนึ่งปหนึ่งอย่างเดียวค่ะ มีสิ่งสร้างสรรค์วาดภาพแล้วก็เขียนภาพไทย แต่นอกรอบไปแล้วก็มันสุด
เดี๋ยวท่านเชิญ
เดี๋ยวพอนั่นเราก็จะมาติดต่อคนนี้เลย นี่เป็นโครงงาน ที่ได้
สมาชิกทุกท่านพร้อมนะครับ
ที่เสร็จแล้วสุดท้ายแล้ว
สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่โครงงาน
โอเคนั่นแหละ
ชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3และชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึง6ครับ ช่วงชั้นที่เรื่องชั้นที่1นะครับ มีชื่อโครงงานว่า จิตอาสาพาเพื่อนดี มีวินัยใฝ่เรียนรู้ เชิดชูค่านิยมไทย ใส่ใจเศรษฐกิจพอเพียงครับ และช่วงชั้นที่2มีชื่อโครงงานว่า จิตอาสาพาเพื่อนทำดี มีความรู้คู่คุณธรรมนำสู่วิถีไทย ใส่ใจเศรษฐกิจพอเพียงครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับ ก็คือ
เดี๋ยวอย่างนี้มีมาเดี๋ยวท่านจะมาฟังทีหลังนะเดี๋ยวต่อเดี๋ยว ไม่เป็นไร
เอาไปกัน
ค่ะสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านพวกเรามาจากโรงเรียนบ้านหินแร่ชื่อโครงการคุณธรรมของพวกเรานะคะต้นกล้าคุณธรรมสรรสร้างความดีเป็นสีชุมชนถวายตนเพื่อพ่อ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ
เอาจบเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อขอบคุณมากขอบคุณมากที่มา เร็ว
ประดิษฐ์ไหมเอ่ย
ทำไง
นี่ใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
ไม่เปิดให้ดูเปิดให้ดูลูก พัดลมแอร์ค่ะ
เขาเย็นเย็น
เย็นครับ
เป็นแอร์ประจำตัวได้
นี่ครับอีกภาพทีนึง3 2 1ขอบคุณครับ ทันไหมทันไหม ทันไหมมี
วัดสัมปางาม หลวงพ่ออยู่ไหมทีนี้ ไม่อยู่แล้วหลวงพ่อใส่รองเท้าแตะคนละข้าง
อ๋อครับหนูถ่ายภาพกับท่านเลยมามาใกล้ๆหนูอ้าว
ปลั๊กไฟใช่ไหม
3 2 1ครับหนูครูเข้ามา ครูเข้ามามีไหม อยากถ่ายรูปกับใคร อันนี้มันยืนก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ก็คือปลูกพืชในต้นกล้วยไม่ต้องรดน้ำทุกวันค่ะ
แล้วจะถ่ายรูปพอรูปอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ้าว
เอาแล้วมัน ลากมัน เข้าไปได้ไหม
นายก
ชิด
ก็วางเขา
ปีนี้สวนหาดที่เหมือนจะที่หนึ่งนะ
เหมือนจ่า
ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้ว
เป็นครูที่ครูทัศนี ถามเขาไปดูเราไม่ต้องไปตัดสินสุขศึกษา
กระแสประชาชนแล้วนะ
แพ้ต้นตาลมา5 ปีติดต่อ แต่ที่สองมาตลอดแพ้ต้นตาลไม่มี กินไปลงเลยอดนอนเมื่อคืนนี้
ทำสวนถาดเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไปส่งเมียเชียงของ ขับรถทั้งคืน ถึงบ้านตี 2
ไปส่งยังไง
ขับรถไปส่งที่ก็จะให้นั่งเครื่องด้วยนะ
นั่งเครื่องไม่เอา
นี่เขา